สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย อาจจะมีเสียงเล็ดลอดจากทางวัดบ้างนะคะ ไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไรนะ <laughs> เออแม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ได้ทุก ได้ทุกสถานการณ์นะ เขาจะเอายังไง สถานการณ์ถ้าเกิดคุณดีลกันแล้ว คุณอยู่ด้วยกันมีความสุขดีก็แบบเออเขาจะเอายังไงต่อไปอย่างนี้ก็ได้นะ เออ นะจ๊ะเออเออเออ ก็สถานการณ์ก็อาจจะ บางท่านก็อาจจะเงียบ หรือบางท่านก็อาจจะ ไม่เปิดเผย คนของคุณอาจจะไม่ค่อยชอบพูด ว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยถามอะไรก็ไม่ตอบไม่อะไรอมอะไรไว้อะไร <laughs> ก็ นะคะ ได้ทุกสถานการณ์คุณต้องเอาไปปรับใช้ มันไม่ได้ว่าตรงทุกคำพูดของแม่หมอนะคะ ก็เอาไปแบบว่า ปรับใช้ว่ากับสถานการณ์ของคุณนะอ่ะมาดูซิว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ Temperance สองเหรียญอู้ มีการติดต่อสื่อสารอย่างแน่นอน ความสัมพันธ์จะเป็นไปทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน เขาคิดถึงคุณมากแล้วในตอนนี้ เขาจะมาบอกรักคุณจะมาเปิดเผยความรู้สึก ความรักความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางที่ดีแน่นอน เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาถ้าคุณ move on เงียบหรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีการกลับมาอย่างแน่นอน ถ้าคุณดีลกันดีอยู่รักกันดีอยู่ความสัมพันธ์จะดีไปอย่างแน่นอน แล้วเขาจะกล้าเปิดเผยความรู้สึกกับคุณ ถ้าเป็นแบบแอบรักแอบชอบ เขาจะฟันฝ่าอุปสรรค นะฟันฝ่าอุปสรรค เพราะว่าคุณ ก็เงียบเหมือนกันนะ เออเขาก็จะฟันฝ่าอุปสรรค เพราะเขายังรักคุณ มากไพ่ขึ้นดีมากๆ เป็นความรัก เป็นความรักแน่นอน เขาจะให้ความ ชัดเจนกับคุณนะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขารักคุณมากอยู่ นะคะ ในสำหรับบางท่านที่แบบโอ้ยหวานแหววรักจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บนะเขาก็จะมีความชัดเจน หรือมี ของขวัญรางวัลอะไรให้อยู่ นะคะสำหรับคนที่เงียบกริบเลย เงียบห่างกันไปไม่ได้คุยกันไป ห่างหายไปเลยจนเรารู้สึกว่าอ้าวตกลงจะยังไง เขาจะกลับเข้ามาค่ะ ยังไงจะกลับเข้ามาใน action ของเขานะคะ เขาจะ action แบบไหนอย่างไรก็คอยดูไปบางคนบางท่านก็อาจอาจจะโพสต์ สื่อโซเชียลให้ได้รับรู้ หรือบางท่านก็อาจจะทักแชทมาคุยหรือได้พบได้เจอกันแล้วแสดงความรู้สึกกัน นะคะ ก็ไปปรับใช้ในสถานการณ์ของคุณนะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางขึ้น ไปในทิศทางขึ้น ไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ถึงยังไงเขาก็รักคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ หรือให้ความชัดเจนได้อะไรก็แล้วแต่ แต่ในใจของเขาลึกๆเขารักคุณแน่นอนนะคะ มันเป็นความรักมีหลายใบมากที่เป็นความรักนะ แต่ถ้าจะเป็นสถานการณ์รักสามเศร้านะ ก็คือจะมีการบอกความรู้สึกบอกความชัดเจนว่าจะเอายังไงตกลงจะยังไงกัน จะมีความชัดเจนขึ้นอย่างแน่นอน แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี อย่างแน่นอนค่ะนะ จะได้รับความยุติธรรมจากความรักอันนี้อ๋อถ้าเกิดเขาทำผิดกับคุณก็จะได้รับการขอโทษนั่นเองเขาจะยังไงกับความรู้ ความสัมพันธ์นี้คือ เขา ยังอยู่ ในความสัมพันธ์นี้ เขายังไม่ไปไหน เขาจะกลับมา ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูทิศทางความสัมพันธ์กันเลย นะ ถ้าถ้า เขา จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ดีขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วจะเป็นไปแบบไหนอย่างไร จะชัดเจนยังไงจะดีขึ้นยังไงมาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นยังไง จะจะเป็นไปทิศทางไหนแบบไหนอย่างไร มาดูกัน นะคะสับให้ดี โอ้ขอโทษค่ะโดนกล้อง ตัด เปิดแน่ๆ calling your so, uh, calling in your soulmate คุณเรียกร้อง หาคนรักของคุณได้เลย สมมติถ้าเงียบกันอยู่คุณเรียกหาเขา คุณเรียกชื่อเขาอธิษฐานถึงเขา ให้เขากลับมาได้เลย หรือไม่งั้นก็ขอ อะไรแต่อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แบบร้องเรียกหาคู่ของคุณได้เลย หาคนคนนั้นบอกว่าให้เขาอะ แบบเออนั่นแหละนะก็ทำเอ่อก็มีหลายหลายสถานการณ์นะคะ ที่เข้ามาดูก็คือแบบว่าก็เรียก เอ่อหาคู่ของคุณได้เลยนั่นเองนะคะ ว้าว engagement เห็นไหม ของจองนะไปที่ไปในทิศทางเดียวกัน หมายถึงว่าจะมีการชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์นี้เขาจะเอายังไงเขาจะชัดเจนขึ้นอย่างแน่นอนคุณเรียกหาเขาได้เลย นี่ค่ะ ว้าว makes the effort มีการแบบมาอ้อยมาอ่อยมามีความรักกันหวานชื่นก่อนเนาะชิวเด่นความรักของคุณจะสุกงอมอีกครั้งหนึ่งจะเริ่มต้นใหม่เออเหมือนกับว่าห่อเหี่ยวมานานเป็นปีแล้วนะปีนี้ปีใหม่ก็ขอให้สดชื่นในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนค่ะนี่ stay optimistic about your love life คุณสามารถ ร้องขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้เลยขอให้เขากลับมา รักคุณแล้วก็ดีกับคุณ ขอให้เขาใจดีกับคุณนะคะอืมแต่ว่าคุณก็ต้องรักตัวเองก่อนนะ Release your ex นะ คุณต้องเริ่มต้นจากคุณต้องรักตัวเองก่อน ไม่ใช่คุณจะแบบ แบบ จี้ประเด็นจิกไปที่เขาเลยมันก็ไม่ใช่ คุณต้องรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยเรียกหาค่อยอธิษฐานร้องขอขอความรักที่ดีต่อ เขาถึงคุณนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้มาดูฟังใจเขา แล้วเขา คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะ ด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก ด้วยไพ่ ฟังใจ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  อู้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  ใจโทรม ใจโทรมๆเนี่ยแม่หมอบอกว่าเอ้ยแม่หมอมองว่าเขาเจ็บปวดมากเลยตอนเนี้ยไม่ว่าสถานการณ์แบบไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากและเขาไม่สามารถปล่อยมือจากคุณได้อย่างแน่นอนเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนเพราะว่าเขารักคุณทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจเขาอยากจะพิชิตใจคุณเขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เขาก็ปั้นหน้าฝืนยิ้มไปนะ คนที่ฆ่าฉันนะคะคนที่ฆ่าฉันเนี่ยหมายถึงว่าเขาเจ็บปวดมาก กับความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าเขา รักความสัมพันธ์นี้มากๆเขารักคุณมากๆเขาอยากมีคุณอยากเจอคุณ ตลอดไปในใจเขานะมีคุณแล้วก็รักคุณมากๆมากๆแล้วก็รอนะรอเวลาที่จะได้ action รอเวลาที่จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะทีนี้มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะคะด้วยไพ่ ความจริงในใจ เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะนะเขาฝากมาบอกอะไรคุณเอ้ย เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ อู้ I love you ฉันรักคุณฉันรักคุณและฉันรักคุณ I am afraid to contact you แต่ฉันน่ะกลัวที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณจังเลย I love you unconditionally ฉันรักคุณโดยปราศจากเงื่อนไข You claim closer than anyone คุณเนี่ยเข้ามาใกล้กว่าทุกคนเลยนะทุกคนที่เข้ามารายล้อมเขาเขาไม่ได้สนใจใครเลย I bury I bury myself in work to forget you ฉันเนี่ย <coughs> ทำงานหนักมากๆเลยเพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงเรื่องของคุณน่ะเพราะว่าเรื่องของคุณอยู่ในโสตประสาทของเขาตลอด I wish I could take back my word ฉันก็หวังว่าฉันจะทำให้ดีนะคะหวังว่าคงจะกลับคำพูดที่พูดกับคุณ ไว้มันไม่ดีน่ะหวังว่าจะกลับคำพูดนะ The timing just was like you us นะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา ยังเป็นเวลาที่ยังไม่เหมาะสม I can't stop thinking about you ฉันไม่เคยหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็จบไปใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี